สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Queen Who Crowned ตำนานราชินีวอนกยองตอนที่ เก้า ทางเสนาบดีอี พอรู้ว่าลูกสาวตัวเองไม่ได้รับเลือก เขาก็รีบแจ้งไปหาพระเอกทันที บอกพระเอกไปตามตรง ว่าเขาต้องการให้ลูกสาวได้เป็นพระชายา พระเอกจึงบอกว่าการคัดเลือกพระชายาเป็นความรับผิดชอบของนางเอก เสนาบดีอีสวนทันทีว่ามันจะเป็นความรับผิดชอบของนางเอกได้ยังไง ในเมื่อเขาต้องการถวายลูกสาว ก็เพราะความจงรักภักดีที่มีต่อพระเอก เสนาบดีอีได้ร้องไห้ตัดพ้อพระเอก บอกว่าพระเอกต่างไปจากเมื่อก่อน ทั้งทั้งที่เขาภักดีกับพระเอกมาตลอด พระเอกก็เลยเดินลงไปหาเสนาบดีอี ยืนยันว่าเขานั้นไม่เคยเปลี่ยนไป บ่ายวันนั้น นางเอกก็ได้ออกจากวังมาพบกับชายตาบอด นางเอกได้กล่าวถึงเรื่องที่มีใครบางคน มอบคันธนูราคาแพงให้กับองค์รัชทายาท แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันคือสินบนไม่ใช่ของขวัญ นางเอกจึงต้องการให้ชายตาบอดไปสืบดูว่าผู้ที่มอบให้เป็นใคร พอรู้แล้วก็จงไปแจ้งไว้กับท่านเจ้าวาดที่วัดฮออมซา ก่อนชายตาบอดจะรายงานกับนางเอกว่าเสนาบดีอีได้มีการริบคืนเครื่องประดับทั้งหมดที่ได้มาจากแม่นางคิม แต่ลูกสาวของเขากลับแอบเก็บแหวนไว้ แล้วใส่ร้ายกล่าวโทษว่าสาวใช้ขโมยไป จนเป็นเหตุให้สาวใช้คนนั้นฆ่าตัวตาย จากนั้นนางเอกก็เดินออกมาจากห้อง และสังเกตเห็นเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่ง ที่ดูนิสัยดีมีเมตตาต่อคนรอบข้างมาก ก่อนนางเอกจะได้รู้ในเวลาต่อมา ว่าเด็กสาวคนนั้นก็คือลูกสาวของคิมฮันโร อดีตขุนนางที่มีชื่อเสียมากมาย ในสมัยของอดีตพระราชา ถึงอย่างนั้นนางเอกก็ไม่สนใจ เพราะคนที่เธอสนใจคือตัวลูกสาวไม่ใช่พ่อ ดังนั้นนางเอกจึงจะให้ลูกสาวของคิมฮันโร กับลูกสาวของเสนาบดีอีมาแข่งขันกัน เพื่อเฟ้นหาคนที่เหมาะสมที่สุด ต่อมานางเอกก็ได้ออกมาเดินเล่นกับพระเอก และทั้งสองคนก็ได้มีปากเสียงกันอีกครั้ง เนื่องจากพระเอกต้องการให้นางเอกเลือกลูกสาวของเสนาบดีอี เป็นพระชายาขององค์รัชทายาท เพราะอำนาจของเสนาบดีอี สามารถช่วยสนับสนุนองค์รัชทายาทได้ ทว่านางเอกก็เห็นต่าง อ้างว่าที่พวกเขาหาอยู่ คือคู่ชีวิตขององค์รัชทายาท ไม่ใช่แค่เบี้ยหมากทางการเมือง ไม่กี่วันต่อมา การแข่งขันคัดเลือกพระชายาก็เริ่มต้นขึ้น นางเอกได้เริ่มจากการถามตอบ ซึ่งลูกสาวของเสนาบดีอี ก็ได้ตอบคำถามไปตามหลักการทางความรู้ที่อัดแน่น ในขณะที่ลูกสาวของคิมฮันโร ตอบไปตามความรู้สึก แสดงออกถึงความเข้าอกเข้าใจ และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จากนั้นนางเอกก็ได้ประกาศจัดการแข่งขันทอผ้าขึ้นมา และผู้ที่ชนะการทอผ้าก็จะได้รับเลือกเป็นพระชายาขององค์รัชทายาท ก่อนการแข่งขัน พวกเจ้าทั้งสองคนจะได้รับการฝึกสอนทอผ้าอย่างเท่าเทียมกัน และจะต้องอยู่แต่ภายในห้องที่จัดไว้ให้เท่านั้น พอได้ยินแบบนั้น มันก็ทำให้เสนาบดีอีหัวร้อนสุดๆ แชลยองจอมวางแผนก็เลยเสนอให้เสนาบดีอี แอบให้คนนำผ้าไหมที่ทอเสร็จแล้ว ไปมอบให้ลูกสาวในห้องสักสิ้นเรื่อง ด้านพระเอกก็ได้มาฝึกซ้อมทักษะการต่อสู้ให้กับองค์รัชทายาทพร้อมแนะนำให้ลูกชายหาคู่ครองที่เหมือนกับแม่ของเขาที่ทั้งเก่งเข้มแข็งและมีเมตตา สามวันต่อมาซึ่งเป็นวันประกาศคำตัดสินนางเอกได้กล่าวชื่นชมลูกสาวของเสนาบดีอีที่เธอนั้นทอผ้าออกมาได้สวยงามไร้ที่ติ นางเอกก็เลยขอให้เธอสาธิตวิธีการทอต่อหน้าทุกคนทำให้ลูกสาวเสนาบดีอีเกิดความตื่นตระหนกอย่างหนัก พอเห็นว่าเธอไม่สามารถทอออกมาได้นางเอกก็เลยถามไปตามตรงว่าผ้านี่เธอไม่ได้ทอเองใช่ไหมสาวน้อยจึงยอมรับด้วยความกลัวว่าใช่นางเอกก็เลยตำหนิลูกสาวเสนาบดีอีทว่าก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่เธอโกงเท่านั้นแต่นางเอกยังได้พูดถึงเรื่องที่เธอใส่ร้ายสาวใช้ว่าเป็นคนขโมยแหวนไปทั้งทั้งที่แหวนที่เธอได้มาจากแม่นางคิมวงนั้นตอนนี้เธอยังสวมใส่อยู่ในมือตัวเองอยู่เลย ด้วยเหตุนี้ลูกสาวของคิมฮันโรจึงได้รับตำแหน่งพระชายาขององค์รัชทายาทไป ทำให้เสนาบดีอีรู้สึกโมโหมากชายละยองก็เลยบอกให้เขาไปจับตัวชายตาบอดมาเพื่อเป็นการเอาคืนนางเอกและทำให้พระเอกพึงพอใจ ฝั่งพระเอกพอรู้เรื่องที่นางเอกเลือกลูกสาวคิมฮันโรมันก็ทำให้เขารู้สึกโกรธมากที่เธอจงใจขัดคำสั่งเขาอีกแล้ว ก่อนน้องชายนางเอกจะนำรายชื่อผู้ที่สมคบคิดกับแม่นางคิมมามอบให้ และในเวลาเพียงไม่นานคนในรายชื่อเหล่านั้นก็ถูกจับกุมตัวซึ่งก็รวมถึงมยองซอนแดบูด้วย ทว่าถูกจับมายังไม่เท่าไหร่พระเอกก็ได้ใช้งานอภิเษกขององค์รัชทายาทเป็นข้ออ้างในการอภัยโทษนักโทษพวกนั้นทั้งหมด เพราะพระเอกรู้ดีว่าทันทีที่มยองซอนแดบูถูกปล่อยตัวเขาจะต้องพุ่งเป้าไปโจมตีน้องชายนางเอกแน่ๆนางเอกก็เลยบอกว่าพระเอกนั้นเป็นคนขี้ขลาดเพียงเพราะเขาไม่สามารถควบคุมเธอได้เขาก็เลยไปลงกับน้องชายเธอแทน หลังจากที่นางเอกเดินจากไปก็มีขุนนางเข้ามาเรียกร้องให้พระเอกลงโทษพี่น้องนางเอกสำหรับการกระทำที่ไม่เหมาะสมของพวกเขาที่ผ่านมา ขณะเดียวกันเสนาบดีอีกับมยองซอนแดบูก็กำลังวางแผนกันอย่างลับๆเกี่ยวกับแผนการต่อไปของพวกเขา ทว่าท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดมากมายนั้นจู่ๆพ่อของนางเอกก็ล้มป่วยหนักขึ้นมาพระเอกจึงได้ไปเยี่ยมเขาที่จวนพี่ชายนางเอกจึงได้พูดขึ้นมาว่าที่ครอบครัวเขามีจุดจบเช่นนี้ก็เป็นเพราะพระเอกทอดทิ้งพวกเขา ก่อนพ่อนางเอกจะร้องไห้จับไปที่มือพระเอกขอร้องให้พระเอกไว้ชีวิตลูกชายของเขาแม้พวกเขาจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างแต่กระหม่อมรับประกันได้เลยว่าพวกเขาจงรักภักดีต่อฝ่าบาทดังนั้นได้โปรดไว้ชีวิตพวกเขาเถอะนะพะยะค่ะ ต่อมาในวันรุ่งขึ้นพ่อนางเอกก็สิ้นใจ น้องชายนางเอกจึงได้กล่าวประณามพระเอกด้วยความโกรธบอกว่าพระเอกไม่สมควรมาร่วมงานไว้อาลัยของพ่อเขา เพื่อไม่ให้สถานการณ์แย่มากไปกว่านี้นางเอกจึงให้พี่ชายพาตัวน้องชายออกไปสงบสติอารมณ์ก่อน ทว่าความหายนะมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วเพราะพระเอกยังคงเก็บคำดูหมิ่นพวกนั้นไว้ในใจ และหลังพิธีศพจบลงไม่กี่วันพระเอกก็ได้สั่งปลดพี่น้องนางเอกทั้งสองคนออกจากตำแหน่งและเนรเทศพวกเขาไปเกาะเชจู ทางนางเอกพอรู้ข่าวก็ตกใจมากและยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่เมื่อได้รับรายงานว่าชายตาบอดถูกจับตัวไป ซึ่งคนที่จับตัวชายตาบอดมาก็คือเสนาบดีอีกับชลยองนั่นเอง ทำให้พระเอกได้เห็นถึงความภักดีที่ชายตาบอดมีให้กับนางเอกเขายอมตายดีกว่าจะทำให้นางเอกเดือดร้อนเพราะเขา ท้ายที่สุดพระเอกจึงตัดสินใจสังหารชายตาบอดด้วยมือตัวเอง ไม่นานนางเอกก็มาถึงและสวนเข้ากับชลยองที่รีบร้อนเดินจากไปพอดี นางเอกจึงเร่งรีบเข้าไปดูชายตาบอดแล้วลุกขึ้นเผชิญหน้ากับพระเอกฝ่าบาทเสียสติไปแล้วหรือเพคะสังหารคนบริสุทธิ์เช่นนี้ได้ยังไง พระเอกจึงอ้างว่าชายคนนี้ขัดราชโองการด้วยการเป็นผู้ส่งสารส่วนตัว นางเอกตวาดกลับด้วยความโกรธและเสียใจฝ่าบาทขับไล่พี่น้องหม่อมฉันยังไม่พอยังสังหารคนที่หม่อมฉันไว้ใจอีกทำไมพระองค์ถึงทำกับหม่อมฉันเช่นนี้ ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังคงยืนยันว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกคิดร้ายอะไรกับเธอเลยหากเจ้าต้องการตำหนิข้าเรื่องนี้ก็เชิญเลยข้าจะอดทนรับมันไว้เองพอพูดจบพระเอกก็เดินจากไปทันที ส่วนนางเอกก็ได้เดินฝ่าฝนมาที่ตำหนักของชาลยองเธอได้สั่งให้คนไปพาตัวชาลยองมาแล้วสั่งให้ชาลยองคุกเข่าต่อหน้าเธอ นางเอกได้ถามชาลยองว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นฝีมือเธอใช่หรือไม่ ชาลยองก็ยอมรับไปตามตรงว่าใช่เธออ้างว่าที่เธอทำไปก็เพราะอยากได้การยอมรับจากพระเอกอยากให้พระเอกเห็นว่าเธอนั้นก็มีประโยชน์ นางเอกโต้กลับว่านั่นก็แค่ข้อแก้ตัวที่ไร้สาระเจ้าก็แค่หลงมัวเมาในอำนาจจนทำให้มีคนบริสุทธิ์ต้องตายที่ผ่านมาข้าไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเลยแต่จากนี้ไปข้าขอตัดขาดจากเจ้า เช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ได้มีคำสั่งให้แจกจ่ายข้าวสารให้แก่ชาวบ้านที่อดอยากเนื่องจากฝนที่ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้มอบที่ดินที่ยึดมาจากแม่นางคิมจำนวนหนึ่งให้กับวัดฮออมซาเพื่อให้ชาวบ้านละแวกนั้นได้ใช้เป็นพื้นที่ทำกินและสร้างที่อยู่อาศัย แต่ผ่านมาตั้งนานแล้วมยองซอนแดบูยังไม่จัดการส่งมอบที่ดินผืนนั้นให้กับทางวัดเลยเพราะที่ดินทั้งหมดที่ยึดมาจากแม่นางคิมในความเป็นจริงมันก็คือที่ดินของเขาเขาจึงไม่อยากสูญเสียมันให้กับคนอื่นง่ายๆต่อมาเมื่อพระเอกได้รับรายงานว่านางเอกเดินทางออกจากวังเพื่อไปดูแลพิธีฝังศพของชายตาบอดด้วยตัวเองมันก็ทำให้เขาขุ่นเคืองนิดๆเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีราชินีคนไหนไปร่วมงานศพของคนที่ถูกพระราชาสังหาร พระเอกจึงได้ออกคำสั่งว่าต่อจากนี้ไปห้ามผู้ใดเข้าวังโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเขาเด็ดขาด ทางนางเอกขณะดูแลการฝังศพของชายตาบอดกลุ่มชายที่เธอจ้างมาขุดหลุมให้ก็ได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้มีชาวบ้านมากมายที่กำลังอดอยากเพราะขาดแคลนข้าว คืนนั้นหมอหลวงก็ได้มาตรวจดูร่างกายให้กับพระเอกซึ่งตอนนี้อาการป่วยของพระเอกได้แย่ลงอย่างกระทันหันมีตุ่มหนองขึ้นที่หลังจำนวนมาก หมอหลวงจึงได้แนะนำให้พระเอกผ่อนคลายความเครียดลงบ้างเพราะหากรักษาไม่ทันท่วงทีอาจจะทำให้ถึงขั้นเป็นอัมพาตได้เลย ฝั่งชลายองพอมองเห็นโอกาสเธอก็รีบเสนอหน้าไปหาพระเอกทันทีคอยดูแลอยู่ข้างกายพระเอกไม่ห่างด้วยความหวังว่าจะได้รับความโปรดปรานจากพระเอกมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกก็ได้เดินทางไปที่วัดหออมซา เพื่อพบกับท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสได้มอบจดหมายที่ชายตาบอดฝากไว้ให้กับนางเอก ทำให้นางเอกได้รู้ว่ามีขุนนางในราชสำนักแอบติดสินบนองค์รัชทายาทเพื่อแลกกับตำแหน่งสำคัญ ในตอนที่องค์รัชทายาทขึ้นครองบัลลังก์ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเกี่ยวข้องกับเสนาบดีอีด้วย ก่อนนางเอกจะพูดขึ้นมาว่าเธอได้ยินมาว่ามีชาวบ้านมากมายไม่ได้รับข้าวสารที่พระราชาแจกจ่าย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ เจ้าว่าจึงตัดสินใจ บอกเรื่องที่มีขุนนางหลายคนแอบกักตุนข้าวไว้เอง และคนที่คอยหนุนหลังขุนนางพวกนั้นก็คือมยองซอนแดบู ทำให้นางเอกตระหนักได้ว่าการต่อสู้ของเธอมันยังไม่จบ เพราะเธอยังต้องยืนหยัดรับมือกับขุนนางทุจริต เพื่อปกป้องราษฎร และรักษาความยุติธรรมภายในประเทศอีกครั้ง แล้วตอนที่เก้าก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง และพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ